อาทีนี้ไปแลในเรื่องของยาเสพติดกันสักนิดค่ะก่อนหน้านี้อาจจะได้ติดตามกันมั่งแล้วที่ว่าไปตรวจจับสถานบันเทิงที่ว่ามีเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปีอ่านะคะไปใช้บริการกันค่ะตอนนี้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดค่ะท่านก็ได้มีการย้ำเจ้าหน้าที่ให้กวดขันแล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมทุกประเภทเลยส่วนสถานบันเทิงนี่ก็ห้ามมีเด็กมาใช้บริการแล้วก็ที่สำคัญจะต้องไม่มีสารเสพติดด้วยค่ะ
อ่าร้านเข้มค่ะ ค่ะ
พลตำรวจตรีศักดิ์ศิราเพือกอำค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดท่านก็เปิดเผยค่ะว่าทางตำรวจภูธรภาคแปดค่ะได้มีการสั่งการให้ตำรวจทุกพื้นที่เนี่ยได้มีการปล่อยแถวเพื่อระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกรูปแบบในทุกพื้นที่ค่ะโดยได้มีการสนธิกำลังกับฝ่ายปกครองในพื้นที่ออกตรวจสถานบันเทิงเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กที่อายุต่ำกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ยเข้ามาใช้บริการแล้วก็นอกจากนี้ค่ะก็มีการคุมเข้มในเรื่องของยาเสพติดรวมไปถึงกำชับในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมทุกชนิดการตรวจค้นการพกพาอาวุธปืนการตรวจค้นบุคคลผู้ต้องสงสัยที่จะกระทำผิดกฎหมายตลอดจนวัตถุต้องสงสัยเป็นต้นค่ะ
เรื่องนี้ค่ะท่านรองผบตรภาคแปดก็ยังบอกต่อค่ะว่าทางตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยข้อความร่วมมือกันสักคิดนะสำหรับพี่น้องประชาชนถ้าเกิดว่าเห็นในไรผิดปกติหรือว่ามีการกระทำความผิดกฎหมายบุคคลหรือว่ายานพาหนะที่ว่ามันน่าสงสัยเหลือเกินในพื้นที่แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยค่ะเพื่อจะได้ดำเนินการตรวจสอบและการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปมันอีชายไม่ชายบันปลือถ้ามันผิดปกติแจ้งไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
นั่นแหละค่ะ
อ่ะ